มี พระเจ้าเมตตาหมด ถ้าไม่ได้หนักหนาสาหัสถึงอนันตริยกรรมเนี่ยฆ่าพ่อฆ่าแม่ ฆ่าอรหันต์ทำพระพุทธเจ้าให้ห่อเลือดทำสงฆ์ให้แตกแยก โยมยังมีโอกาสบรรลุธรรมได้ทั้งสิ้น เพราะโยมเกิดมาในภพที่เป็นฐานะในการบรรลุธรรม พระพุทธเจ้าแบ่งกลุ่มคนในโลกเนี่ยเป็น10พวกมี5กลุ่ม คือกลุ่มทุศีล มีศีล ราคะกล้า มักโกรธฟุ้งซ่าน ใน5กลุ่มเนี้ย มันจะมีกลุ่มละ2พวก คือกลุ่มพวกฟังกับไม่ฟัง ฟังกับไม่ฟังฟังกับไม่ฟัง รวมเป็น10พวก กลุ่มที่ทุศีล ไม่ฟัง แค่ทุศีลก็ไปนรกอยู่แล้วไม่ฟังด้วย ก็ไปทางเสื่อมอย่างเดียวไม่ไปทางเจริญ แต่กลุ่มทุศีลที่ กระทำกิจด้วยการฟังกระทำกิจด้วยความเป็นผู้สูตร แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิได้วิมุตติอันเกิดแต่ในสมัยรู้ชัดเตโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งความเป็นผู้ทุศีล บุคคลนี้จะเป็นผู้ไปทางเจริญอย่างเดียวไม่ไปทางเสื่อม ตัวอย่างที่พระองค์ตรัสไว้ก็คือไปเป็นสกทาคามีบุคคลได้กายชั้นดุสิต อย่างนี้